อันนี้อันนี้เรามาดูกลุ่มที่ที่สู้อยู่นะครับที่สู้อยู่ด้วยเหตุผลเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
เรื่องของเอ่อค่าไฟฟ้า เอ่อเรื่องของอะไรที่ลดลงนะครับ
อืม
ก็จะมีกลุ่ม เอ่อพวก ปูนใหญ่ปิโตรเคมีเนี่ยยันได้อยู่ทั้งปูนใหญ่ทั้ง พี ที ที จี ซี
เป็นกลุ่มที่ถูกขายมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็
ไงเริ่มยันละ
พวกเราก็ โอดครวญกันนี่ฮะสวนตลาดนะครับเนี่ยมา เอเดี๋ยวนะครับอ่าโอเค
ครับ
อ่ะนี่ครับ วันนี้บวกแรงนะพี่พี่เปียกปตท จี ซี มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมฮะที่ที่จะคุยกันเมื่อคืนนี้
เอ่อไม่มียังยังไม่มีครับเข้าใจว่าเป็นภาพภาพรวมภาพรวมทางจีนมากกว่าที่เขาก็เริ่มจะฟื้นตัว
ครับ
วันนี้วันนี้เรามีไลฟ์สดกองทุนเอ่อ เอ่อกองทุนแต่ว่ามันเป็นกองทุน private fund ของบริษัทเรานะครับ
ครับ
เขาก็โฟกัสไปที่ตลาดหุ้นจีนเขาก็เล่าให้ผมฟังเมื่อเย็นนี้ครับว่าเศรษฐกิจจีนนี่ไม่ได้ไม่ได้แย่เหมือนที่คนมองนะครับ
อืม
ก็เป็นเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปแล้วก็มีธุรกิจที่น่าสนใจหลายตัวเลยเพราะฉะนั้น อย่างเงี้ย จี ซี หรือปูนใหญ่หรือพวก ไอ วี แอล เนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวครับ
อืม โอ้ YouTube หลุดไปแล้ว
ได้ไหมครับหมอ
เอ่อ Facebook ยังใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเอาไปลงใหม่
อ่าเราไปเราไปเราไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกพวกปั๊มน้ำมันอย่าง โอ อาร์ ก็ยังสู้อยู่ครับ
เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะมีแรงขายออกมาแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่มาก นี่ ไอ วี แอล นะครับ
เนี่ยก็เหนือเส้นห้าสิบได้เอ่อโอเคแล้วนะครับ
ใช่ใช่เขาสู้สู้ได้ยังสู้ได้อยู่
ครับ โอ อาร์ นะฮะ พวกนี้ก็ถือว่าฟื้นตัวมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่เปียก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฟื้นตัวมาจากสัปดาห์ที่แล้ว
โออาร์นี่โดนคือขึ้นแรงไปหน่อย เวลาขึ้นขึ้นจะแรงเลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยโดนเทคเยอะหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์สู้ได้อยู่
คือคน คนคนติดเยอะก็ก็จะมีแรงขายนิดนึงนะครับ ก็ติดแถวเส้นห้าสิบวันครับพี่เปียกลงมาพักตัว
ครับยังสู้อยู่แล้วก็มีพวกราชบุรีฮะโรงไฟฟ้าราชบุรีก็
ครับ
จี พี เอส ซี พวกนี้ก็ยังยังแข็งแรง
ครับกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่เราจะเก็บไปแล้วครับลูกค้าเราก็จะเก็บแบบรับปันผลเล่นรอบไปแล้ว นะครับก็ถือว่า
ครับก็ยังสู้บนเส้นห้าสิบวันอยู่
ครับ Echo นะครับส่วนหนึ่ง
เอโก้มันไปติดเส้นสองร้อยวันก็
ครับ
สู้อยู่ไม่รู้จะข้ามไม่ข้ามเดี๋ยวนั่งดูไปเรื่อย
เนี่ย ครับ ก็ได้ลุ้นนะครับพี่เปียกตัวนี้ Echo
ๆครับ
ดูจะดีกว่าเพื่อนหน่อยแล้วก็ จี พี เอสซี
ดีกว่าเพื่อน จี พี เอส ซี
ครับตัวนี้ก็ยังรอทดสอบ แถวๆเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันประมาณนี้
ครับ ครับ
นะครับ จี พี เอส ซี ก็ส่วนใหญ่โรงไฟฟ้าตัวใหญ่ๆนี้ก็สามตัวนี้ก็ขึ้นมาเหนือเส้นห้าสิบหมดแล้วนะครับพี่เปียกโดยภาพรวม
ครับผมครับผมก็คือโรงไฟฟ้ายังดีอยู่นะครับ
ครับ
พวกปั๊มน้ำมันยังดีอยู่พวก เอ่อ แบงก์บางตัวก็ยังแข็งแรงพวก เอส ซี บี เค ที บี อะไรพวกนี้ยังแข็งอยู่จะมีแบงก์ พวกน้ำมันแล้วก็พวก ปิโตรเคมีนะครับเออมีอีกตัวหนึ่งซึ่งไอ้ตัวนี้แอบขึ้นมาครับหมอชื่อ
ครับ
อาบิโกไฮเทคครับ ไอ้ตัวที่สมบูรณ์แอดวานซ์ เอส เอ ที
อันนี้เป็น อี เอ ครับ มีลูกค้าถามอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็แอบขึ้นมาหลายวันแล้วพี่เปี๊ยก
ครับครับ
ขึ้นมาแรง
มันเป็นโรงไฟฟ้าหมอมันเป็นโรงไฟฟ้าก็จะผ่าน bottom เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ว่ากำไรจะพอยันขึ้นไปข้างบนได้ไหมเท่านั้นเองครับ
อืม ครับ
น่าสนใจคนที่มีอยู่ก็ใจเย็นครับเดี๋ยวรอมันแป๊บนึง มันคล้ายๆคือตอนนี้โรงไฟฟ้าอย่างตัวเล็กๆอย่างพวก ซี เค พี อะไรพวกนี้มันก็ยันได้หมดเลยครับหมอ
อืม ครับ
บีกริมก็ยันได้แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะคล้ายๆบีกริมอ่ะเพิ่งข้ามเพิ่งข้ามจากข้างล่างขึ้นมา
ครับ ครับ
อ่าก็ไม่ไม่น่ากลัวครับ ไม่น่ากลัว คือโรงไฟฟ้ารอบนี้มาดีเกือบทุกตัวเลย
ลงไปเรียกว่าลึกมาก แล้วก็มีพักตัวย่อตัวบ้าง แต่ก็ยัง ยัง ยังโอเคในภาพรวม นะครับ
อ่ายังยังอ่อนจะอ่อนแอก็เพื่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำ new low อะไรไม่ได้มีแรงขายหนัก
ครับ อันนี้เป็นตัว อันนี้เป็นพวกรถยนต์นะพี่เปี๊ยก ตัว Z
ใช่ใช่ใช่ คือเรามองเฮ้ยทำไมมันแอบขึ้นมาผมยังงงอยู่เลยผมยังตามข้อมูลไม่ได้
อืม เพราะว่าบางตัวนี้มันก็คล้ายๆกับว่า เอ่อ มี มีหลาย จริงๆมีหลายตัวนะที่มันแอบมา เราก็ เราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าหุ้นมันเยอะ
เออ
<laughs> หุ้น
เอ้ยผมเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานนั่งเปิดดูเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
คือหลาย หลายตัวมันก็แอบมา อย่างทางด่วนนี่ก็แอบมานะพี่เปี๊ยก
เออมาได้ไง
ทางด่วนเนี่ย
เอออะไรของมัน
D ดีเอ็มที เนี่ยประเภทหุ้นทางด่วนนะครับ กลายเป็นหุ้นที่เนี่ยฮะ อันนี้ Z นะครับ เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ ไอ้ ดี เอ็ม ที นี่ปันผลมันเยอะอยู่แล้วเราเข้าใจได้นะแต่ไอ้ตัวนี้เออมาได้ยังไงแต่ผมว่าเปิดดูเมื่อคืนเองเมื่อคืนนี้
<laughs> ทะลุ ครับ อืม
โอเค ผมเล่าภาพรวมให้ฟังก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีก็ปรับ position เอาตัวไหนที่เราแนะนำก็จะมีแนวรับให้อยู่แล้วนะครับก็ภาพรวมก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดแย่มากแต่ว่าอาการคงไม่ไปไหนไปอีกสักระยะหนึ่งแนวรับของเส้นอยู่ที่พัน
ครับ
เอ่อสองร้อย เออโทษทีพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบย่านๆนี้
อืม
แล้วผมก็เริ่มออกแนวรับให้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลก็ลูกค้าก็จะเห็นแนวรับที่ในห้องไลน์เลย
ครับ